สุขที่ม้วนรวมคนดูแล้วก็คนทำหนังไทยให้อยู่ด้วยกันนะคะและในความสุขนั้นไม่เพียงแต่ แค่ความสุขแต่เราจะต้องสร้างความแปลกใหม่และยกระดับคุณภาพงานของเรา ให้เข้าเทียบเท่ากับระดับนานาชาติให้ได้ และเราจะไม่ลืมที่จะสร้างความรู้สึกดีๆที่จะยกระดับความสุขของมวลรวมของผู้ชมทุกคนเสมอ นะคะ วันนี้ GDH เองเนี่ยเป็นสตูดิโอที่ครบวงจร ทำตั้งแต่พัฒนาโปรเจกต์กระบวนการการผลิต จัดจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ เราทำงานกับ partner นานาชาติเพื่อขยายบทบาทของ GDH ให้เติบโตในตลาดโลกได้อย่างจริงๆและเราจะพยายามทำให้ได้นะคะ GDH เองเนี่ย เป็นบ้านของคนทำหนังไทยนะคะ เรามีผู้กำกับโปรดิวเซอร์คนเขียนบทและทีมงานที่ตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆเราภูมิใจที่ได้เป็นพื้นที่ของบ้านที่ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ที่สำคัญ เราอยากให้ความสำคัญกับการสร้าง IP ใหม่ๆการต่อยอด คลังผลงาน IP ของเราที่มีอยู่มากมาย ให้มีอายุไปได้ไกลขึ้นออกไปสู่ต่างประเทศได้มากขึ้น เราสร้างหนังที่ตั้งใจที่อยากจะให้คนดู ทุกคนรู้สึกว่า นี่คือหนังที่ทำมาเพื่อฉัน โดยเฉพาะการดูหนังในโรงภาพยนตร์ซึ่ง GDH เชื่อในพลังของการดูหนังในโรงภาพยนตร์นะคะ เราเองก็มีทีม Marketing ที่พร้อม มี partner ที่หลากหลายแล้วก็ได้เพิ่ม unit การจัดจำหน่าย Out of the Box by GDH ที่พยายามคัดสรรภาพยนตร์ต่างประเทศที่มีคุณภาพ เพื่อที่จะให้ผู้ชมคนไทย ได้เห็นได้มีประสบการณ์กับภาพยนตร์และสิ่งใหม่ๆที่ดี เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้ร่วมมือกับ partner หลากหลายนะคะได้ออกแคมเปญสินค้า ที่น่าสนุกมากมายเราทำเสื้อหนัง เราทำไอศครีมรสพิเศษ และเรานำหนังของเราไปสู่ผู้ชมในทุกพื้นที่บินไปได้เลยค่ะนะคะ และ Out of the Box เอง ก็เปิดตัวได้อย่างสวยงามด้วยภาพยนตร์เรื่อง Past Life ของ A24 ตามด้วย Blue Giant Anime ของขวัญใจอนิเมะและเพลงคอเพลงแจ๊สนะคะและ หนัง The Substance ภาพยนตร์สุดเข้มข้นที่เป็นกระแสแรงมากในการประกวด เทศกาลรางวัลในปีที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนี้เองค่ะที่มีเดมี่มัวร์นะคะ คิดว่าทุกคนคงจะเห็นภาพรวมคร่าวๆของธุรกิจของ GDH แล้วนะคะ แต่คราวนี้จีน่าอยากจะเป็นตัวแทนของ GDH เล่าถึงความภูมิใจเล็กๆของพวกเราคนทำงานนะคะ ใน 3 ด้าน มากกว่าการสร้างรายได้ สิ่งที่อยู่ใน DNA ของพวกเราชาว GDH คือ เราจะผลักดันให้หนังไทยเราไปให้ไกล ไกลกว่าที่เราเป็นอยู่ ไปให้ไกลที่สุด ไปให้กว้าง ไปให้ถึงทั่วโลก และการที่เราจะไปได้ เพราะเราเชื่อในพลังของการเล่าเรื่อง พลังของความตั้งใจมุ่งมั่นการใส่ใจในทุกรายละเอียดของการทำงาน ทำให้หนังหลายๆเรื่องของเราเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากในระดับสากล และสามารถทำลายสถิติรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการภาพยนตร์ไทย ซึ่งจะเห็นได้จาก Bad Genius ฉลาดเกมโกงนะคะ เราทำลายสถิติเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาลในปี 2017 ใน 6 พื้นที่ด้วยกันคือจีน ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น มาเลเซีย และฟิลิปปินส์นะคะ ตามด้วยหนังเรื่อง Friend Zone ของผู้กำกับหมูชัยนพนะคะ ทำรายได้หนังไทยสูงสุดตลอดกาล AEC นะคะ กัมพูชา พม่า ลาว 3 พื้นที่ ต่อด้วยร่างทรงของผู้กำกับโต้งบรรจง เราทำลายสถิติหนังไทยรายได้สูงสุดตลอดกาล 3 พื้นที่ในปี 2021 ในประเทศเกาหลีใต้ อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ บุพเพสันนิวาส 2 ผู้กำกับปิ๊งอดิศรนะคะ เราทำรายได้สูงสุดของหนังไทยในประเทศ 4 สัปดาห์ติดต่อกัน และเป็นรายได้หนังไทยสูงสุดในรอบ 5 ปีที่มีโควิด ในช่วงตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2022 และที่สำคัญที่ความภาคภูมิใจเล็กๆของเราคือเราได้ริเริ่มทำ Destiny Token ซึ่งเป็นโปรเจกต์การลงทุนผ่านบล็อกเชนของประเทศไทย หนังไทยเรื่องแรกและเรื่องเดียว และที่สำคัญหนัง Destiny Token นี้เปิดโอกาสให้คนดูหนังไทยทุกคนได้มีโอกาสเป็นเจ้าของหนัง ได้มีโอกาสเป็นส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ปีที่ผ่านมาภาพยนตร์ที่อยู่ในใจของพวกเราหลานม่า ได้ทุบสถิติหนังไทยทุกเรื่อง ขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดทั่วโลกตลอดกาลนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆของพวกเรา และ อีกด้านหนึ่งที่เราตั้งใจไม่แพ้กันเลย คือเราต้องพาคอนเทนต์ไทยออกไปสู่สายตาชาวโลกให้ได้ นะคะ หนึ่งในความภูมิใจที่เราจะพาคอนเทนต์ของเราก้าวข้ามพรมแดนเชื้อชาติ ภาษาวัฒนธรรมที่จะเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกได้ ผ่านเรื่องราวของความรัก ผ่านเรื่องราวของครอบครัว ผ่านเรื่องราวของการต่อสู้ที่เข้าถึงจิตใจ ได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งการเดินทางไกลครั้งนี้ค่ะ มาไปพร้อมกับการขยายเครือข่ายของการจัดจำหน่าย และได้เริ่มการร่วมทุนอย่างต่อเนื่องกับต่างประเทศในระดับ ภูมิภาคและระดับโลก ซึ่งเราได้เริ่มตั้งแต่ Bad Genius นะคะ และ Bad Genius ได้เดินทางไปกว่า 18 พื้นที่ทั่วโลก และฮอลลีวูดประทับใจ ได้มารีเมคเป็น Bad Genius ฉบับฮอลลีวูดและได้ฉายไปทั่วโลกแล้ว ตามด้วยร่างทรงนะคะ โต้งบรรจงกับผู้กำกับโปรดิวเซอร์ผู้กำกับและโปรดิวเซอร์และโปรดิวเซอร์นาฮองจินจากเกาหลีใต้ เราได้ co-invest กันได้ co-production กัน เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับเกาหลีใต้ และได้นำไปฉายกว่า 18 พื้นที่ทั่วโลก วิมานหนามของบอสกูโน ได้รับเชิญ ไป International Premiere ที่ Toronto Film Festival ซึ่งเป็นเทศกาล1ใน 5 สำคัญที่ใหญ่ที่สุดของโลก และเป็นหนังไทยในรอบกว่า 10 ปีที่ได้รับการคัดเลือกไป ผู้กำกับพัฒน์หลานม่า พาหนังเรื่องนี้ไปสู่ผู้ชมกว่า 70 พื้นที่ทั่วโลก ได้รับการยอมรับจากสื่อนานาชาติต่างๆ และ ผลงาน ล่าสุด ซีรีส์สงครามส่งด่วน โดยโปรดิวเซอร์พี่เก้งพี่วันผู้กำกับไก่ณัฐพล ซีรีส์ 7 ตอนที่ออกฉายใน Netflix และพาไปกว่า 190 พื้นที่ทั่วโลก ซึ่งทำให้คนดูเนี่ยอดหลับอดนอนทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะมันสนุก จนหยุดดูไม่ได้ และก็ได้รับการเอ่ยปากว่า ซีรีส์ไทยของคนไทย สามารถทำงาน และดีได้เท่ากับซีรีส์ระดับโลก ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ เล็กๆที่ GDH และทีมงานเราทุกคนรู้สึกกับมันนะคะ ในปีนี้ ภาพยนตร์ที่เดี๋ยวจะมีการ เปิดให้ได้ดูนะคะ และจะฉายในต้นปีคือ Human Resource ของพี่เต๋อนวพลนะคะ ได้รับ คัดเลือก World Premiere ที่เทศกาล Venice International Film Festival ซึ่งเป็นเทศกาลหนังที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และ มีหนังดังมากมายในโลกที่ได้เกิดจากเทศกาลนี้ ก็ เป็นความภูมิใจสองด้านและด้านสุดท้าย ที่ รู้สึก อยากขอบคุณ ทีมงานคนทำงานหนังไทยทุกคนนะคะ ก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงผลงานและคุณภาพของคนทำงาน เราได้รับการยอมรับจากเวทีโลก เราได้รับ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมผู้กำกับยอดเยี่ยมจากหลาย ๆ สถาบัน นะคะ เราได้เดินทางไปได้แล้ว ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่าศักยภาพของคนทำหนังไทย เราทำได้ค่ะ เราอยู่บนเวทีโลกได้ และหลานม่าก็เป็น1ใน 15 เรื่อง shortlist สุดท้ายในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศ ยอดเยี่ยมที่เข้าไปในการประกวดรางวัลออสการ์ครั้งที่ 97 ที่ผ่านมา และเรา จะไปกันต่อค่ะ เราจะเดินทางไปกันอีก เราคนทำหนังไทยทุกคนจะไม่ยอมแพ้ จะนำคอนเทนต์ไทยไปอยู่ทั่วโลกให้ได้ และสิ่งนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าเพื่อนร่วมทางของเราทุกคนไม่สนับสนุนและเดินทางไปด้วยกัน ฝาก GDH ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ